ไอเสือบุก ลุย จังหวะนี้ ขอเต็มช่องหน่อย ขอเต็มช่องหน่อย มา หูยไม่ลงนะคนดู แค่นี้ก็ได้160คูณ10 1,600นะครับคนดูช็อตนี้ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมวันนี้ผมพามาอยู่ในเกมงูเหมือนเดิมนะครับเกมงูค่าย PG นะครับคนดู ทุนในวันนี้ครับเหมือนเดิม50 บาทนะคนดู จะเริ่มปั่นที่เบ็ด2ให้คนดูดูเลยละกันนะครับ ว่าเกมนี้มันจะให้เราแบบตึงๆหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ยาย ไอ้หยาของแท้คนดูโอ้ย ตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ ตัวแพงเหมือนกันคนดู ขอเต็มหน้าไปทีดิ มา ช็อตแรก ขอเต็มหน้าไปทีหนุ่ม มา โอ้โห ขอเต็มหน้าหน่อยไอ้หนุ่ม มาช่องนี้โอ้โหไม่ลงนะครับฟู800โอ้โหของแท้คนดู80 บาทคูณ10 800เลย ทุน50 บาทครับฟู นี่ต้องขึ้น bet 5เลยละกันนะครับ bet 6 7 8เอา bet 8เลยละกันคนดู ไม่พูดพร่ำทำพือนะ เอ้า ขึ้น bet แล้วใส่เลยเหรอโอ้โหของแท้คนดู เหมือนมันรอผมขึ้น bet อะเมื่อกี้ ไอเสือบุก ลุย จังหวะนี้ ขอเต็มช่องหน่อย ขอเต็มช่องหน่อย มา หูยไม่ลงนะคนดู แค่นี้ก็ได้160คูณ10 1,600นะครับคนดูช็อตนี้ เฮ้ยซ้ำไหม ซ้ำไปแล้วคนดู สองไม้ติดแบบ ของแท้ มาแล้วครับฟู่ ขอเต็มหน้าไปที ยังไงวาย ลงหน่อยหนุ่มมา ขอเต็มหน้าโอ้โห มา อีกสักช่องหน่อยโอ้โหช่องนี้ โอ้โหไม่ลงอะครับมันไม่เต็มหน้าผมเลย 1,600 ของแท้ 4,000 แล้วนะคนดูอย่าว่า ซ้ำ โอ้โหสามไม้ติดเลยคนดู ของแท้ หูยถ้าเข้าอย่างนี้รวยเลยคนดูผมบอกเลยนะ ถ้าเข้าแบบนี้บ่อยๆรวยเลยครับ แบบนี้ผมก็รวยสิครับ รวยแต่เขือนะ1,600โอ้ย super mega win ที่จริงใจครับคนดู อุ้ยเอาอีกแล้วคนดู4ไม้ติดนะคนดู ว้าว ได้ไง เจลู ผมนี่งงเลยครับ4ไม้ติดเดี๋ยวคนดูเอาดิ ช็อตนี้ต้องเต็มหน้าแล้วแหละ ช็อตนี้ต้องเต็มหน้าแล้วแหละ โอ้โหไม่เต็มหน้าแล้วคนดู เสียดายจัด ขอขึ้น bet 10เลยแล้วกันนะครับคนดูไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใส่มันยับยับไปเลย100ใส่ยับยับไปเลยคนดู รออะไร ไม่มีคูณนะครับฟู่ ยังไง ทุน50มา 5,000 นะครับ โดดไหมจังหวะนี้โอ้โหโดดอีกแล้วคนดู ขอตัวแพงๆซองแดงก็ได้อยู่มา ไอ้หนุ่ม มาดิ ขอหน่อยละกันนะ เต็มหน้าไปทีดิ คูณ10มาแล้วครับฟู่ ช่องเดียวมา เอานี้ก็ได้อยู่ 1,400นะคนดู เอาเรื่องจัดจัด ซ้ำอีกดิ ซ้ำอีกดิ ซ้ำอีกมาซ้ำโดด โดดขึ้นเวทีไปทีเลยครับพี่ ยังไง ตัวแพงขอเต็มเต็มหน้าสักทีเถอะ ตัวแพงนี่ มา คูณ10ขอคูณ10ก่อนช็อตนี้ คูณ10มาแล้วคนดู ยังไงก็รวยอะช็อตนี้ โอ้โหไม่เต็มหน้าคนดู400โอ้ย 4,000ช็อตนี้คนดู bet 10เอาเรื่องจัดจัด โอ้ย 10,000แล้วคนดูอุ้ยซ้ำดิ ซ้ำไปทีขอลั่นหน้าไปทีหนุ่มโอ้โห ได้ไหมนะคนดู โอ้ย ถ้าตัวแพงนี่ ไม่อยากจะพูด ช่องเดียวขอเถอะ เต็มหน้ามาแล้วครับคนดูเต็มหน้า แต่ว่าตัวไม่แพงเท่าไหร่นะครับ 1,000 บาท ได้อยู่ เอาเรื่องจัดๆโอ้ยครับคนดูก็จบลงไปแล้วแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุน50 บาทผมมา 12,000 เลยนะคนดู ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.